มีกะเพราเป็ดย่างด้วยอ่ะหมูกรอบหมูกรอบ
เที่ยวท่องกับTong Na Nart ไปตะเวนร้านอร่อยใกล้ MRT เตาปูนและบางโพกันนะคะ เริ่มจาก MRT เตาปูนนะคะ จะไปถนนประชาราษฎร์สาย 2 ค่ะ ไปดูร้านอร่อยที่อยู่ใกล้ MRT เตาปูนและบางโพด้วยกันนะคะ จากทางออก 2 MRT เตาปูน เดินไปตรงสี่แยกไฟแดงเลี้ยวสู่ถนนประชาราษฎร์สาย 2 เจอร้านอิซากายะ เป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น อยู่ขวามือนะคะ อยู่ติด MRT เตาปูนเลย เดินต่ออีกนิดสะดุดตาร้านนี้ค่ะ บ้านรักรมคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่อยู่ใกล้ MRT เตาปูนเช่นกันค่ะ ดูจากภายนอกน่ารักมากค่ะ เข้าไปในร้านกันนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าร้านเล็กๆ มีเมนูเครื่องดื่ม เบเกอรี่ และอาหารเยอะมากค่ะ โต๊ะนั่งสีหวานหวาน มุมถ่ายรูปสุด cute กินก็ได้ ถ่ายรูปก็สวย มีแท่นวางมือถือให้ด้วย ตกแต่งร้านน่ารักมากค่ะ
มาการองนะคะ พร้อมกับเครื่องดื่ม
เป็นคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่เล็กๆ กับ prop สุด cute มีอาหาร มีขนม และเครื่องดื่มครบครัน ลองมาเที่ยวนะคะ ใกล้กับ MRT เตาปูนค่ะ เดินกันต่อมาเจอร้านที่คนพูดถึงกันเยอะ
ละมุนโรตีสายไหมค่ะ สวัสดีค่ะ แผ่นโรตีนะคะ สายไหมแล้วก็เป็นรสมีรสอะไรบ้างคะ
มีใบเตยแล้วก็มี original แล้วก็มีช็อกโกแลตค่ะ
ชุดละ89 บาทนะคะ อ๋อ ละมุนละมุนโอ้หน้าตาน่ากิน อะไรขายดีที่สุดคะ
ใบเตยค่ะ
ใบเตยขายดีที่สุดเพราะนั้นเราใบเตย1ชุด <laughs> ที่เพิ่มอีก15 บาท อยู่ใกล้ๆกับสถานี MRT เตาปูนนะคะคนขายยิ้มหน่อย
จาก MRT เตาปูน เดินต่อไปบางโพ ผ่านแบงก์ SCB นะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านเนื้อและเกตเวย์ค่ะ บ้านริมรั้วอยู่ตรงข้ามเกตเวย์บางซื่อและดูดีน่าชิมเหมือนกันนะคะ ฝั่งนู้นเกตเวย์บางซื่อ ฝั่งนี้โรงพยาบาลบางโพ วันนี้ฟลุกเจอเจ๊หมวยค่ะ
วันนี้จะมาอุดหนุนเจ๊หมวยนะคะ ปกติก็เดินผ่านไปผ่านมาแถวหน้าโรงพยาบาลบางโพ นี่เขามีของอร่อยนะคะ เต้าหู้ ขาหมู หัวไชเท้าแล้วก็เผือกนะคะหมวยขายยังไงอ่ะ
3 อัน 10
3 อัน 10ใช่ไหมเอาอย่างละ3 อัน 3 อัน บ่าย 2เป็นต้นไป แอบชะแวบชะแวบแถวโรงพยาบาลบางโพนะคะ
บ่าย 2 โมง นั่งแป๊บหนึ่งแล้วก็ไป
อ๋อ ต้องเร็วนะคะ แวบๆนะคะ เพราะเจ๊หมวยเขาไม่ได้ขายอยู่ที่ประจำเนาะเจ๊หมวยไม่ได้ขายอยู่ที่ประจำนะคะเจ๊หมวยเข็นรถเข็นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องสอดสายตามองหานะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ ติดใจ เจอทีไรก็ซื้อทุกทีเลย หาตัวยากมากด้วย <laughs> นี่นะคะ ด้านหลังเป็นโรงพยาบาลบางโพ เจ๊หมวยก็เข็นรถไปเข็นรถมาแถวนี้แหละค่ะ แต่ที่แน่ๆอร่อยมากนี่40 บาทนะคะ โอ้โหถุงเบ้อเร่อเลย40 บาท นี่นะคะน่ากินมาก
เดินมาถึงตลาดบางโพแล้วนะคะ เจอร้านสวยสมัยใหม่ชวลินโฮมเมดไอศครีมแอนด์เค้ก จากสี่แยกบางโพหรือจาก MRT บางโพทางออก 2B มาตลาดบางโพจะเจอร้านชวลินที่อยู่คู่ตลาดบางโพมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ มีไข่ไก่สดจากฟาร์มด้วยนะคะร้านเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยค่ะ
นี่นะคะโอ้ยน่ากินมากเลย ชีสเค้กญี่ปุ่น อันนี้เป็นลาเต้นะคะชวาลิน อร่อยมากเลย ชวลินนี่ร้านชื่อเพราะมากเลย
ภายในร้านยังมีขนมและของฝากอีกหลายอย่างนะคะและสงสัยว่าทำไมร้านนี้มีไข่ไก่ขายด้วยเฉลยแล้วค่ะ
ก็คือไข่นี่มาทำขนมแล้วก็เอามาขายด้วยเราซื้อไข่กลับบ้านด้วย
เป็นไข่สดจากฟาร์มจังหวัดสระบุรีนำมาทำขนมที่ร้านคุณภาพดีแน่นอนค่ะ เดินต่อร้านนี้ก๋วยจั๊บ3 ทุ่ม ร้านทันสมัยวัยรุ่นมีความสุขสาขา MRT บางโพ โกเฮงข้าวมันไก่กับป้ายเชลชวนชิม ร้านนี้หมูหยองหมูฝอยหมูแผ่น มาถึงร้านนี้และโจ๊กหม้อทองเหลืองร้านดังย่านบางโพคุณภาพคับชาม
วันนี้มาทันได้กินโรตี
ถึงเซเว่นเลี้ยวเข้าซอยโรงหนังเก่าหรือประชาราษฎร์สาย 1 ซอย 20 มีของอร่อยซ่อนอยู่ค่ะ
ร้านโรตีอยู่ที่ตลาดบางโพ เจ้าเก่าเจ้าเดิม อันละ10 บาทอ๋อนี่
ขอบคุณค่ะ
ฝีมือโพะโพะเขาให้ จึงอันนี้ทอด อันนี้กำลังเตรียม ต้องทำตั้งแต่เด็กเนาะทักษะ นี่ อันนี้แบบธรรมดาใส่ไข่ก็ได้นะคะ ใครชอบหวานไม่หวานไงก็บอกกันได้ นี่ จริงๆ
มาถึงโตเป็ดย่างร้านดังย่านบางโพทุกรายการดังทุกช่องมาชิมหมดแล้วค่ะไม่มาถือว่าพลาดอย่างแรง โตเป็ดย่างดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่คู่บางโพมาโดยตลอด
ดีค่ะโอ้ยมีกะเพราเป็ดย่างด้วยอ่ะ ซื้อกลับบ้านได้ใช่ไหมคะ นี่หน้าตากะเพราเป็ดย่างแบบนี้นะคะ จ้า โอ้เดี๋ยวเราจะกะเพราเป็ดย่างนะคะใส่กล่องกลับบ้านค่ะนี่อันนี้เป็นเป็ดย่างนะคะ แล้วก็มีหมูกรอบด้วยโตเป็ดย่างนะคะอยู่ที่ตรงตลาดบางโพนะคะ บางคนก็เรียกว่าซอยโรงหนังเก่านะคะ นี่เป็ดย่างนะคะ โอ้มีหมูแดงด้วย นี่มีหมูกรอบด้วยนะคะไปนั่งรอข้างในนะคะ
ข้างในติดแอร์เย็นฉ่ำทานได้สบายไม่กลัวร้อนระหว่างรอดูเมนูไปก่อนนะคะร้านดูหรูสไตล์ผู้ใหญ่แต่ทานได้ทุกวัยนะคะ
ด้านในร้านโตเป็ดย่างนะคะ
โตเป็ดย่าง signature ก็ต้องเป็ดย่างละค่ะยังมีเมนูแนะนำอื่นอีกเพียบหรือจะเป็นอาหารจานเดียวเช่นข้าวหน้าเป็ดหมูแดงหมูกรอบบะหมี่ แต่ที่ติดใจคือกะเพราเป็ดผัดยังไงให้แซ่บถึงใจนี่เลยค่ะ
ข้างในมีเต้าถึงด้วยนะคะมีขนมด้วยนะคะอุ้ยได้แล้วนี่เรียบร้อยแล้ว จ้าโอ้ไหนซับซับซับ หมูกรอบหมูกรอบโตเป็ดย่างนะคะอยู่ที่ตรงตลาดบางโพนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ